BTS ปล่อยทีเซอร์ย้อนยุค Season's Greetings 2021 สวัสดีชาว ARMY ทุกคนค่ะ เมื่อช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 10 พฤศจิกายน 2020 นะคะ ก็คือเมื่อคืนนี้ BTS ได้ปล่อยทีเซอร์นะคะ BTS Greeting 2021 เป็นการทักทายประจำปี 2021 ค่ะ ก็คือในปีหน้าของพวกเขา แพ็กเกจรายปีมีวิดีโอเบื้องหลัง และ planner สำหรับรายปีปฏิทิน เป็นการปล่อยแพ็กเกจ Season Greeting ค่ะ ตั้งแต่ในปี 2014 ที่ผ่านมา ซึ่งพวกเขาก็ได้ปล่อยเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละปี ในปีนี้หนุ่มๆก็คือตัดสินใจที่จะย้อนยุคนะคะ อย่างเต็มรูปแบบมาในลุควินเทจต่างๆนะคะ จากยุค 80 90 ในตัวอย่างค่ะ ทุกคนก็จะได้เห็นว่าหนุ่มๆ BTS ต้อนรับแฟนๆ เข้าสู่ปี 2021 ที่ผสมผสานแฟชั่น และรูปแบบการถ่ายทำวิดีโอตั้งแต่ในปี 1960 ถึง 1990 แต่ละหนุ่มก็คือมาใน part ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ละคนก็คือเป็นหนุ่มย้อนยุค มีแนวมีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ เปิดฉากแรกมาเลยค่ะ ก็คือจินพี่ใหญ่ได้สวมเสื้อเชิ้ตกุชชี่นะคะ และเดนิมสีน้ำเงินนะคะ โดยมีการผสมผสานกับสีผมสีน้ำตาลนะคะ มีการเปิดหน้าผากย้อนยุคมากนะคะ บวกกับแว่นตา ซึ่งตัวชื่อของซอกจินนะคะ เป็นแตงกวารสปลาทูน่า ซึ่งก็ได้รับความสนใจมากนะคะในหลายประเทศและทั่วโลกอีกด้วย อารมณ์ของจินพี่ใหญ่ใน part นี้นะคะ ก็คือหนุ่มหล่อเก่งนะคะ มีความสามารถในการเล่นสนุกเกอร์ด้วยท่าทางต่างๆ ได้อย่างชำนาญการ จองกุ๊กน้องเล็กนะคะ ก็มาในรูปแบบหนุ่มหล่อเนี้ยบ บวกกับลีลาการหมุนร่มสีเหลืองๆนะคะ อย่างเท่มาก ยุนกีก็มาในลุควัยรุ่นแบบฮาวๆ มีผ้าพันหัว มีแว่นตา บวกกับชุดที่ใส่ก็คือเด็กแนวนะคะ สายยุค 80-90 ในส่วนของแทฮายองก็มากับลุคเจ้าพ่อใหญ่สุดในย่านนี้ หล่อรวยเก่ง น่าเกรงขาม ออกแนวตลกฮาๆหน่อยนะคะ พร้อมกับเครื่องดื่มคู่ใจอย่างยาคูที่ติดมากับกระเป๋ากางเกงด้วยนะคะ เพราะอาจจะกินกาแฟในแก้วไม่ได้หรือน้ำอะไรสักอย่างนะคะ เลยกินเจ้านี้แทน ในส่วนของเจโฮปค่ะ ก็มาในลุคสายแดนซ์สายเต้น ออกแนวฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อยนะคะ อยู่ไม่นิ่ง นำจุนมาในลุคอาเฮียนะคะหนุ่มหล่อ smart เจ้าของร้านเครื่องประดับนาฬิกา เครื่องประดับต่างๆภายในร้าน เป็นลุคเถ้าแก่นำจุนนะคะเหมาะมาก และหนุ่มจิมินค่ะ ก็มาในลุคหนุ่มน้อยน่ารักสายนักกีฬาฟุตบอลนั่นเอง ปิดท้ายด้วยหนุ่ม BTS นะคะ ก็มาดื่มฉลองกันที่ร้านค้าที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เรียกได้ว่าแต่ละคนใน part นี้นะคะ ก็คือพากันสุดมากกับทีเซอร์ของ BTS Season Greeting 2021 นั่นเองค่ะ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ